สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการปศุสัตว์สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดนครราชสีมา จะพามาเยี่ยมชม ฟาร์มแพะนะครับ อยู่ที่อำเภอสีคิ้วของเรานี่เองนะครับ ชื่อสุริยะฟาร์มครับ วันนี้จะพา ครับ ขอ เชิญพี่ติ๊กแนะนำตัวให้ท่านผู้ชม ได้รู้จักเลยครับ
อ๋อครับผมสรพลสุริยะครับ อยู่สุริยะฟาร์มอยู่อำเภอสีคิ้วครับผม
อยากทราบความเป็นมาเป็นไปจุดเริ่มต้นที่มาทำอาชีพเลี้ยงแพะครับ
อ๋อแต่เดิมเลี้ยงวัวนมอยู่ครับ พอดี ทำมาก็หลายปีอยู่ก็พอดีมี ปัญหาเรื่องนมล้นตลาดเรื่อง มาตรฐานฟาร์มอะไร หลายๆอย่างและเรื่องสุขภาพด้วยสำคัญ ก็เลยมองว่าอนาคต ถ้าอายุเยอะๆแล้วทำวัวนมอาจจะไม่ไหว ก็เลยมามองหาอาชีพใหม่ว่า อาชีพอะไรที่มันจะเกี่ยวกับฟาร์มที่เรามีอุปกรณ์อยู่แล้วก็เลยมาเจอแพะว่ามันก็เลี้ยงดูคล้ายๆกัน มีแปลงเรามีแปลงหญ้ามีโรงเรือนอะไรแล้วก็จะลงทุนน้อยก็เลยมาหันมาทำแพะครับ
แล้วปัจจุบันนี้มี แพะกี่ตัวสายพันธุ์อะไรบ้างครับ
ตอนนี้ก็มีอยู่ประมาณ50แม่ครับก็มีสายพันธุ์บอลูกผสมบอแล้วก็ลูกผสมแองโกลครับ
ที่ฟาร์มมีการเลี้ยงการจัดการยังไงบ้างครับ
อ๋อก็จะเลี้ยงยืนลงอยู่กับพื้นดินนะครับก็อาหารก็จะมีพวกตามฤดูกาลนะครับก็ส่วนมากก็จะเป็นข้าวโพดหมักหญ้าหมักแล้วก็มีฟางนี่ให้ตลอดก็มีประมาณนี้ก็เสริมหัวอาหารเป็นช่วงๆไป
เห็นช่วงนี้เห็นมี TMR ด้วยใช่ไหมครับ
อันนี้เพิ่งเริ่มเอามาลองทดลองดูครับเพราะว่า ก็เพิ่งลองได้ไม่กี่วันนี้เอง เพราะว่ามันก็น่าสนใจเพราะว่ามันเป็นสำเร็จแล้วก็ จะสะดวก
ทีนี้เรื่องการ ขยายพันธุ์เนี่ยทางฟาร์มมีวิธีการขยายพันธุ์ยังไงบ้างครับ
ก็ที่ฟาร์มก็ทำอยู่ก็จะมีเรื่องการย้ายฝักตัวอ่อนหนึ่งแล้วก็ผสมเทียมแล้วก็ใช้ข้อจริง มีอยู่สามระบบที่ใช้อยู่ตอนนี้
ในส่วนการดูแลควบคุมป้องกันโรคเนี่ยทางฟาร์มมีวิธีการจัดการยังไงบ้างครับเพื่อไม่ให้เกิดโรค
ก็ทำวัคซีนครับตามวงรอบนะครับก็ถ่ายพยาธิก็ทุก3 เดือนหลายครั้งก็มีอยู่หลักๆก็อยู่แค่2อย่าง ครับส่วนไอ้โรคสุขภาพทั่วไปก็ แล้วแต่ฤดูกาล รักดูแลไปตามสภาพ
แล้วในส่วนการตลาดครับที่นี่มีวิธีการตลาดการขายยังไงบ้างครับ
ก็ทีนี้ก็ขายทุกอย่าง ก็ ขายตัวผู้ชั่งกิโลก็ขาย สายพันธุ์ก็ขายแล้วเราก็แปรรูปน้ำนมด้วย ก็เป็นนมพาสเจอไรส์เป็นผลิตภัณฑ์สบู่เป็นโลชั่นเป็นครีมบำรุงผิวอะไรพวกนี้ด้วย
ยาวนาน อยากให้แนะนำเกษตรกรรายใหม่ที่สนใจเลี้ยงแพะว่า ควรจะเริ่มต้นตรงไหนนะครับ
ก็ อันดับแรกก็คือ ดูตัวเองก่อน ว่าชอบจริงไหม มาด้วยวัตถุประสงค์อะไร ถ้าคุณมาแนวธุรกิจ ก็ต้องดูว่า ศึกษาดีๆคุณมีทุนพอไหมแล้วผลตอบแทนมัน ช่วยคุณในระยะยาวได้ไหม แต่ถ้าคนที่มาด้วยใจชอบก่อนแล้วก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ก็ ให้ศึกษาข้อมูลดีๆครับหาดูวิธีการเลี้ยงเรื่องปัญหาอุปสรรค ไปคุยกับฟาร์มทั่วๆไปเขาได้เลย ไม่ว่าจะฟาร์มเล็กหรือฟาร์มใหญ่อย่าไปเข้าฟาร์มใหญ่ๆ ก็คือเข้าฟาร์มเล็กๆเขาพวกนี้เขาจะ เลี้ยงด้วยตัวเองเขาจะผ่านอะไรมาเยอะเขาจะให้ข้อมูลเชิงลึกได้ ฟาร์มใหญ่ก็เข้าก็ดูเรื่องระบบการจัดการเขาเรื่องการตลาดเขาอะไรได้ก็คือหาข้อมูล เยอะๆไว้สำหรับรายใหม่นะครับ แล้วก็ดูทุนทำอะไรที่มันพอดีตัวก่อนค่อยๆเป็นค่อยๆไป ถ้าลงทีละเยอะๆเป็นแบบดีดตัวเลขมาอย่างเงี้ย ผลตอบแทนจะต้องเท่านั้นเท่านี้คือโอกาสพลาดมันค่อนข้างสูง เพราะว่ามันก็มีอะไรรายละเอียดที่อยู่ในนั้นนะเยอะพอสมควร ซึ่งใครก็ตอบไม่ได้ก็คือมันเป็นเฉพาะตัวของแต่ละคนว่า มาแล้วมันคุณทำได้ไหมทำหรือทำไม่ได้ก็คือไปฟังคนที่เขาเคยเขาประสบความสำเร็จมาก่อนเขาก็ผ่านปัญหามาแล้วเขาบอกมันก็ไม่ยากแล้ว แต่กับเราเริ่มต้นใหม่เนี่ยมันอาจจะยากสำหรับเราก็ได้ง่ายเขาแต่จะยากเราก็มีก็คือค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับ แนะนำก็ดูเรื่องการตลาดด้วยอะไรด้วยแล้วตัวเองไหวไหมครอบครัวสนับสนุนไหม กับพื้นที่เราเหมาะสมไหมเพื่อนบ้านมีปัญหาไหม อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีอยู่ในหน่วยอยู่ใกล้หน่วยงานที่เขาส่งเสริมอะไรไหมเพื่อจะได้มีอะไรเราจะได้ไปขอคำปรึกษาเขาได้ครับ ก็ประมาณนี้สำหรับรายใหม่ครับ
สำหรับการเยี่ยมชมสุริยะฟาร์มในวันนี้ครับก็ น่าจะได้ความรู้พอสมควรนะครับทั้งเรื่องการเลี้ยงดูการให้อาหารการทำวัคซีนให้ตรงตามโปรแกรมที่กำหนดนะครับการผสมพันธุ์ก็มีหลากหลายวิธีให้เลือกนะครับไม่ว่าจะเป็นการย้ายฝากตัวอ่อนการผสมเทียม การใช้พ่อพันธุ์คุมฝูงนะครับก็แล้วแต่เป้าหมายของแต่ละฟาร์มว่าจะดำเนินการเป็นในทิศทางไหนนะในส่วนรายใหม่ก็ให้ศึกษา ข้อมูลก่อนที่จะเริ่มเลี้ยงดีๆนะครับจะได้เก็บเป็นประสบการณ์ครับวันนี้ก็ขอขอบคุณทางสุริยะฟาร์มที่ให้ ความรู้แก่ท่านผู้ชมทั่วไปนะครับขอบคุณครับ